You will forgive me.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel ของแพทนะคะ วันนี้นะคะแพทก็มาพร้อมกับลุคนี้นะคะ เป็นลุค everyday look นะคะ ไม่ว่าจะถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายรูปนะคะแพทมักจะแต่งลุคนี้เสมอเลย เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะขึ้นกล้องนะคะ ซึ่งลุคนี้เนี่ยเป็นลุคที่แต่งง่ายมากๆ เคยแต่งแล้วในวิดีโอก่อนหน้านี้นะคะ แล้วเพื่อนๆเนี่ยขอกันมาเยอะมาก ประมาณ1คนถ้วนได้นะคะแพทก็เลยอ่ะโอเค จัดให้นะคะ ก็แต่งได้ไม่ยากเลยนะคะ จะแต่งไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ แพทก็จะย้ำไปตรงจุดที่แพทต้องการปกปิดเพิ่มนะคะ ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจนะที่แบบหน้ามันจะขาวมาก เพราะว่าเบอร์ 130 ที่ใช้คือมันขาวจริงๆ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะใช้วิธีทา contour อะไรพวกนี้ให้ หน้ามันกลืนกับสีผิวเรามากขึ้นนะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงคอนซีลเลอร์กันก็ใช้ตัวเดิมเลยนะคะ Maybelline Fit Me ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้งานผิวแบบแน่นๆนะคะ ก็สามารถไปดูคลิปก่อนหน้านี้เพชรได้เลยนะ เกี่ยวกับงานผิวงานลงรองพื้น งานปกปิดรอยสิวต่างๆ ที่แบบใครเป็นสิวเข้มๆรอยดำเข้มๆแบบแพทนะต้องดูเลย เพราะว่าตัวนั้นอะ work จริงๆนะคะ แต่ว่าวันนี้เราทำเป็น everyday look เนาะ เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้ซีเรียสเรื่องของการปิดรอยสิวมากเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าใครจะไปงานหรืออะไรเงี้ยก็สามารถไปดูคลิปนั้นได้เลย เพราะว่าปกปิดดีจริงๆ แล้วมันอยู่ทั้งวันจริงๆนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะใช้พวก contour นะทำให้หน้ามัน warm ขึ้นนะคะ โดยการใช้คอนซีลเลอร์ตัวนี้ Fit Me นะคะ เบอร์ 50 อันนี้ต้องใช้แบบระวังเลยเพราะสีมันเข้มมากๆนะคะแพทพลาดมาหลายทีแล้วกับตัวนี้ แล้วดูท่าว่าจะพลาดอีกทีนึงวันนี้แหละ รู้สึกว่าฝั่งนี้มันเข้มเกินไปเดี๋ยวจะใช้พวกงานรองพื้นงานคอนซีลเลอร์นะคะ มา tap ๆอีกนิดนึง ต่อมาเราจะมาเซตผิวด้วยแป้งนะคะ แพทก็จะใช้แป้งทั่วไปแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าอยากได้งานผิวที่คุมมันเป๊ะๆเนี่ยก็แนะนำแป้งลอร่านะคะ แต่ว่ามันเป็นวันสบายๆเนาะแล้วก็ มันเปลืองอะมันแพงอะทุกคน เอาตรงๆเลยมันแพง <laughs> ทาคอด้วย ใส่เสื้อดำไม่ว่า ระวังระวังหน่อยละกันเนาะ บอกตัวเองเนี่ยระวังหน่อยละกัน จากนั้นเราจะมาเขียนคิ้วกันนะคะ routine เดิมเลยเราจะใช้ spoolie ปัดก่อน ปัดพวกเศษแป้ง แล้วก็จัดเรียงเส้นขนคิ้ว แล้วก็จะใช้ที่เขียนคิ้วของมิสทีนตัวเดิมนะคะ ตัวนี้วาดตามคมคิ้วเราเลยค่ะ จากนั้น เรามาแต่งตากันอายแชโดว์ที่แพทใช้วันนั้นนะแพทใช้เป็นของทาร์ตตัวนี้เลยนะคะ สีแรกที่แพทจะใช้นะคะ สีแก๊สแก๊สหรือเปล่า ทาทั่วเปลือกตาเลย จากนั้นนะคะแพทจะใช้สีนี้เป็นสีน้ำตาลนะคะทาแค่บริเวณเปลือกตาชิดโคนขนตานะคะ เกลี่ยมาให้เลยหางตามานิดนึงนะคะ นี่แล้วก็ทำแบบเดียวกันกับตาล่างด้วยต่อมาแพทจะใช้สี Snuggle นะคะเป็นสีที่เข้มที่สุดในนี้นะจิกด้านหลัง แค่ด้านหลังพอแบบนี้ แล้วก็ตาล่างด้วย แค่ตรงบริเวณตรงนี้พอนะคะ จากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาใช้อายไลเนอร์นะอันนี้ไปใช้ของอาริยานะคะวิธีกรีดอายไลเนอร์ไปนะคะจะดึงหนังตาแบบนี้นะคะแล้วก็จะเริ่มกรีดตั้งแต่หางตายาวออกมาแบบนี้นะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยแพทจะใช้เล็บมือเราเนี่ยแหละกรีดแบบนี้นะคะทำให้หางอายไลเนอร์มันคมมากยิ่งขึ้นนะ แต่ก็ขออนุญาตไม่พูดจากระยะหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเก็บรายละเอียดกรีดให้มันหนาตรงแค่ระหว่างตรงนี้จนถึงหางแค่นั้นพอหลังจากนั้นเรา กรีดด้านใน ต่อมาปัดแก้มนะคะไปจะใช้ตัวนี้เลยนะอันนี้เป็นของ 4U2 นะคะรุ่น Love Me More นะแล้วก็จะปัดตัวนี้ M6 ก่อนนะคะวิธีการปัดก็คือจะปัดบริเวณตรงนี้ หน้าเราจะได้ดูแบบเรียวๆนี่แบบนี้นะคะจากนั้นนะคะก็จะใช้ M2 ในการปัดแค่ตรงบริเวณตรงนี้ ทีนี้เราก็จะใช้แปรงนะคะเป็นแปรงเปล่านี่แหละที่เราปัดแป้งนะมาปัดออกเพื่อให้มันนวลขึ้นนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้บรอนเซอร์นะคะแล้วก็ใช้ฮูล่าตัวเดิม จากนั้นเราจะมาไฮไลท์กันแพทจะใช้ของ The Balm ตัวนี้นะคะก็จะแตะบริเวณสันจมูกตรงนี้ ก็ตรงนี้แล้วก็กระจับปาก ตรงดั้งเนี่ยเราเน้นจุดตรงนี้กับตรงนี้พอนะคะเราไม่ต้องลากยาวลงมานะเพราะว่ามันจะรู้สึกเหมือนดั้งไม่พุ่งเท่าทำแบบนี้อะทุกคน ถ้าเสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายนะคะแล้วก็จะมาใช้ลิปสติกกัน NYX ตัวนี้เลย ก็จะทาทั่วริมฝีปากเราเลยนะคะจากนั้นนะคะเราจะใช้ สี 14 4U2 นะคะรุ่น Your Mine นะตัวนี้ อ่ะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะเดี๋ยวเราไป finish look กัน
You forgive me.
You will forget me.